ประเด็นที่สามเกมรุกยังฝืดต้องหาจังหวะให้มันไหลกว่านี้ ซึ่งแน่นอนมันไม่ได้มีแต่เรื่องดีหรอกในเกมเนี้ยเรื่องที่ไม่ดีมันก็มีนั่นก็คือเกมรุก หลายจังหวะยังดูขาดขาดไม่ต่อเนื่องสักเท่าไหร่ คือตอนไม่มีโอเดการ์ดเนี่ยทีมมันขาดตัวเชื่อม ขาดตัวซิงค์ขาดตัวแทงทะลุช่องโยนบอลยาวข้ามตัดหลังแนวรับอะไรอย่างเงี้ยคือไรท์กับซูบิเมนดี้อ่ะเล่นดีนะแต่พวกเขาเล่นดีในจังหวะการคุมเกมมากกว่าการสร้างโอกาสแบบโอเดการ์ดแล้วเกมนี้คนที่มาแทนโอเดการ์ดก็คือเอเซ่ซึ่งผมคาดหวังกับเขาเยอะเหมือนกันสำหรับการเป็นตัวแทนโอเดกาแต่ในเกมนี้ต้องพูดตรงๆว่าเอเซ่ยังเงียบอยู่ยังไม่ค่อยสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่แต่มีจังหวะเล่นยากๆอยู่เหมือนกันทำให้เสียบอลในหลายๆครั้งแต่ก็โอเคที่เรายังมี playmaker ที่สามารถทำเกมได้ถึงแม้มันยังไม่ดีพอแต่ผมเชื่อว่าก่อนโอเดกาดกลับมาเนี่ยเอเซ่ต้องมีสักสามแอสซิสต์หรือหนึ่งประตูอย่างแน่นอนนี่โชว์ความมั่นใจไปหน่อยและอีกคนนึงครับคือวิกตอร์โยเกเรสที่ยังบอดอยู่ยิงไม่ได้มาเจ็ดนัดติดต่อกันและรวมนัดนี้ซึ่งเขาเองก็พยายามนะพยายามหาโอกาสยิงแต่มันไม่เฉียบคมพอเอาจริงๆหรือจังหวะบอลสุดท้ายก็ยังไม่เข้าใจกับเพื่อนสักเท่าไหร่แปดนัดในพรีเมียร์ลีกกับสามประตูเนี่ยสำหรับผมมันยังรู้สึกน้อยไปหน่อยถ้าสักเจ็ดทั้งแปดอะไรเงี้ยโอเคมากๆยกตัวอย่างฮาแลนด์แล้วกันง่ายที่สุดทำไมเขาถึงเป็นเครื่องจักรสังหารประตูอย่างแท้จริงถ้าไปดูสถิติของฮาแลนด์ฮาแลนด์มักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอเขาเป็นคนหาช่องดียิงเฉียบคมและรู้จังหวะในการทำประตูซึ่งตอนนี้โยเคเรสเนี่ยยังไม่มีในจุดนี้แต่เชื่อผมไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ยิงแล้วพอได้ยิงนะไหลเชื่อผมรอดูได้เลยฤดูกาลนี้มาแน่วิกตอร์โยเคเรสสรุปเลยคือเกมรุกของ arsenal เนี่ยยกตัวอย่างคือมันยังขาดคนจุดไฟไว้คือทีมเราพร้อมมีประกายไฟพร้อมมีพลุที่คอยจะพุ่งทะลวงตะข่ายของผู้ต่อสู้อยู่แล้วเราขาดคนจุดแค่นั้นเองซึ่งคนนั้นแม่งคือโอเดกาดคนที่เจ็บ เอ็ม ซี แอล พักจนถึงเดือนพฤศจิกาคือถ้าพูดตรงๆน่ะแม่เสียดายจริงที่แกเจ็บเพราะผมเชื่อว่าเกมอะไรแบบเนี้ยเขาจะสร้างความแตกต่างได้แต่เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งสำหรับโอเดกาดเนาะ